วันนี้ พวกเราทั้งหลาย ก็ได้เข้ามาสวดมนต์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พวกเรากราบไหว้บูชากันนี้ พระองค์ทรงสรรเสริญ การที่พวกเรานั้น ได้น้อมเอากาย เอาวาจาและเอาใจ เข้ามาสวดมนต์ และนั่งภาวนา เจริญกรรมฐานให้เกิดขึ้นมี ภายในใจของเรา การภาวนา จนจิตใจของพวกเราสงบ ได้ชื่อว่า นี่แหละเป็นยอดธรรม เป็นยอดธรรมอันสูงสุด ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระองค์นั้น ได้เอาธรรมะ ที่พระองค์ได้รู้แจ้งแทงตลอดหรือเห็นแล้ว เข้ามาสอน ให้พวกเราทั้งหลาย ได้เข้าใจถึงสัจธรรม คือความจริง ความจริงในโลกนี้ว่า ร่างกายไม่ใช่ตัวตนของเรา แม้แต่เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ก็ไม่ใช่ตัวตนของเรา ถ้าเราทำให้ใจของเราเห็นเป็นตัวตนว่า ใจคือตัวตนใจคือ ที่อยู่ของเรา กิเลสทั้งหลายนั้น เกิดขึ้นที่ใจของเรา เมื่อกิเลสทั้งหลาย เกิดขึ้นที่ใจของเรา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็หาหนทางดับ ทางใจของเรา ถ้าบุคคลใดก็แล้วแต่ ทำใจให้สงบเป็นสมาธิได้ คือใจที่ไม่ฟุ้งซ่านแส่สาย หรือเกิดความคิดขึ้น ไปในทางอื่นทางใด แต่ถ้าเราทุกคนนั้น สามารถทำใจของพวกเรา ให้สงบ เกิดเป็นสมาธิได้ สิ่งนี้แหละเป็นยอดบุญเป็นยอดกุศล แม้ว่าจิตใจของพวกเรานั้น จะสงบระงับเพียงแค่ช้างสะบัดหูงูแลบลิ้น อานิสงส์ หรือบุญนั้น มันเกิดขึ้นในใจของเราได้มหาศาล เพราะเพียงชั่วขณะหนึ่งนั้น ที่ใจของพวกเราสงบ เราสามารถดับกิเลส เพียงน้อยนิด เพียงแค่ช้างสะบัดหูงูแลบลิ้น ก็ได้ชื่อว่า เป็นยอดกุศลเป็นยอดบุญ ถ้าใครประพฤติปฏิบัติได้ จนจิตสงบจิตตั้งมั่น อันนี้แหละบุญได้เกิดขึ้น ความสุขทั้งหลาย ได้เกิดขึ้น จากที่ใจของพวกเรา มีความสงบ ต่อไปก็ขอให้พวกเราลองหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออกช้าๆดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก สัก2 นาที